แล้วการเป็นครูมันใช้พลังยังไงบ้าง?
อืม <unintelligible>
<chuckles>
แต่การเป็นครูด้วยความที่เรา อ่า แค่ก่อนหน้านี้ก็คือมีประสบการณ์ในการสอนแค่เป็นนักศึกษาฝึกสอนเฉย ๆ ซึ่งมีประสบการณ์หนึ่ง
ค่ะ
ปี ณ ตอนนั้น แล้วก็ห่างจากการสอนมาประมาณเกือบจะ ห้า ปีได้นะครับตอนนั้น แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ ด้วยความที่เราเป็นคนที่พูดน้อยอยู่แล้ว พูด พูด
อืม
คือพูดน้อยไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไร แต่พอมาเป็นครู คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองพยายามพัฒนาตัวเอง
<chuckles>
พยายามพูดกับเด็ก ๆ ให้เยอะ ๆ ก็เลยพยายามหาอะไรมาอ่าน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะทำงานเยอะ ๆ ก่อนที่จะมาเป็นครูนี่ นี่ก็เพราะว่าด้วยความที่ผมเป็นคน อ่า ไม่ค่อยมั่นใจ แล้วก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งด้วย ผมก็เลยพยายามหาประสบการณ์เหล่านั้น เพื่อที่จะเอาประสบการณ์เหล่านั้นนะครับมา มาสอนเด็ก แล้วก็มาคุยกับเด็ก
อืม
มาพัฒนาตัวเองด้วย เพื่อให้ตัวเองนะครับเป็นคนที่สามารถพูดกับคนอื่นได้นะครับ แล้วก็เอาประสบการณ์เหล่านั้นมาแชร์กับพวกเขาด้วยนะครับ
อืม
ใช่
ครูโย่ก็พัฒนาตัวเองเลย
ใช่ๆ
ค่อนข้างจะใช้พลังตรงนี้ที่เปลี่ยนไปจากงานเดิมใช่ไหม?
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่แค่ไหน มีเด็กนักเรียนกี่คน ครูกี่คน?
โรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ซึ่งมีจำนวนนักเด็ก ณ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ร้อยห้า คนครับ ซึ่งคุณครูก็มีจำนวน แปด คนนะครับ ปัจจุบัน แล้วก็ ผอ. หนึ่ง คนครับ
ค่ะ ครูโย่ก็คือสอนวิชาพลศึกษา และสอนหรือทำอย่างอื่นด้วยอีกไหม?
ใช่ครับ ตอนนี้หลัก ๆ ก็จะมี ก จะมีการสอนพละศึกษา แล้วก็วิชาสุขศึกษา แล้วก็เพิ่มเติม ก็คือก็จะมีการสอนวิชาอื่นด้วย
อืม
ก็คือวิชาศิลปะ แล้วก็การงาน บาง บาง บางปอ บางบอไป
<chuckles> สอนศิลปะด้วย ครูโย่ปกตินี่ ชเรียนมาทางด้านศิลปะด้วยไหม
ใช่
หรือมีความชอบส่วนตัวด้วยไหม หรือว่าอยู่ดี ๆจับพลัดจับผลูมาสอน
อือฮึ
ศิลปะเลย
<chuckles> ปกติไม่ ปกติด้วยความ ก็คือ
<chuckles>
ก็ ก็พอมีทักษะอยู่บ้างในเรื่องของศิลปะ แต่ว่าไม่เคยเรียน ไม่เคยอะไรมาเลยครับ แต่ก็
<chuckles> ค่ะ
ด้วยความมันเป็นที่รายวิชาพื้นฐาน เราก็สามารถที่จะไปศึกษา แล้วก็นำมาสอนเด็ก ๆ ได้
สนุกไหม ทุกวันนี้สนุกไหม มีความสุขมากขนาดไหน ไหนบอกสิคะ? <chuckles>
สนุกครับ สนุกมากนะครับ เพราะว่าเด็ก ๆ ต่างคนต่าง คือลูกลิงอะครับ <chuckles> เรียกว่าลูกลิง <chuckles>
ลูกลิง
<chuckles> แต่ว่าด้วยความที่
<laughs>
ด ความซนของเด็ก ๆ ความน่ารัก ๆ ของเด็ก ๆ มันทำให้เรารักเด็กไปด้วยนะครับ เหมือนที่
เออ เราก็ยิ้มได้
พ่อของเขา
ใช่ไหม?
ใช่ครับ รู้สึก
เออ ค่ะ
รู้สึกสนุกครับ ในแต่ละวันสนุกมาก ได้เล่นกับเด็ก ๆ ได้หัวเราะ แล้วก็ได้นู่นนี่นั่นกับ กับพวกเขาครับ มันก็เหมือนลูกคนหนึ่งเหมือนกันครับ ผมคิดว่า
ทราบว่าครูโย่เองก็ทำ TikTok ด้วยใช่ไหม ครูโย่ก็ชอบที่จะเรียนรู้ เมื่อกี้บอกว่าพูดไม่เก่ง สื่อสารไม่เก่ง อะไรต่าง ๆ นานา แต่ว่าในที่สุดเราก็เอาทั้งเทคโนโลยี เอาทั้ง Social Media เอาทั้งอะไรต่าง ๆ นานา มาประยุกต์ใช้ในการสื่อสารของเราในทุกวันนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ครับ นั่นเป็นสิ่งที่ผมพยายามจะพัฒนาตัวเองด้วย
<giggles>
ณ ตอนนั้นนะครับ
เออ
พัฒนาทำยังไงก็ได้ให้เราไม่เขินไม่อาย
ค่ะ
แล้วก็สามารถพูดคุยกับคนอื่น ๆ นะครับ ให้เขาเข้าใจนะครับ ส่วนใหญ่แล้วความคิดส่วนมากเรามักจะคิดอยู่ในหัวตลอด
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่สามารถพูดมันออกมา จึงพยายามทำยังไงก็ได้ให้ความคิดมันออกมาจากคำพูดของเราด้วย
ค่ะ
ก็เลยพยายามฝึกฝนตัวเองด้วย ณ ตอนนั้น Every day is a new beginning. Take a deep breath, smile, and start again. Day and night, no, one day is enough every day.
แล้วไม่ใช่แค่ฝึกการสื่อสารภาษาไทยนะคะคุณผู้ชม ครูโย่เนี่ยฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองด้วย เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
เออ ด้วยความที่เราทำงานโรงแรมด้วย ณ ตอนนั้น แล้วก็ด้วยความที่อยากจะสอบด้วยว่า ในข้อสอบภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาที่ค่อนข้างจะยากนะครับ แล้วก็เราก็เริม ก็เลยเริ่มที่จะ เอ่อ ฝึกภาษาอังกฤษ ทำยังไงก็ได้ให้เรา เอ่อ อ่านมันได้ต่อเนื่อง ๆ ก็เลย เอ่อ คิดว่า เออ ลองทำคอนเทนต์นี้ดูซิ ลอง เอ่อ เอาคำพูดแต่ละคำพูดออกมา แล้วก็ทำ TikTok ขึ้นมา แล้วก็นำคอนเทนต์เหล่านั้นมา เอ่อ มาถ่ายวิดีโอและลง TikTok ดูนะครับ พอเริ่มมีคนดูมันก็จะทำให้เรามีกำลังใจ
อืม
กำลังใจในการอ่านมากขึ้น ก็เลยทำ เอ่อ การฝึกภาษาใน ใน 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 TikTok มากขึ้น ๆ ๆ มันสามารถนำไปสอบได้ด้วย ณ ตอนนั้นนะครับ เพราะว่ามันทำให้เราจำศัพท์ได้ง่ายขึ้นครับ
<chuckles> เออ ค่ะ